เสร็จแล้วค่ะเพื่อนเสร็จแล้วเสร็จแล้วยินดีต้อนรับมาหอมกรุบหอมน้ำปลาร้านัวๆตำจวดจวดข้าวร้อนๆปลาทูหน้าก็คอหักหน้าก็คอหักทอดแล้วก็คอยังไม่หักมาดูซิทอดปลาทู วิวีจะเอาหัวใครจะเอาตัวก็เอาค่ะจองหัวนะคะ ทอดปลาทูร้อนๆนะคะทอดปลาทูหน้าก็คอหัก หน้าก็คอหักดูซิตำมันนี้ยั่วๆใส่มะเขือแล้วก็โรยด้วยอันนี้ วิวีซื้อมาเมล็ดไอ้เหม็นๆแต่อร่อยไม่มีเมล็ดผักกระถินค่ะแต่อันนี้เป็นอ๋อจำชื่อไม่ได้แล้วนี่ทางใต้นะสตอใช่ไหมใช่สตอโรยด้วยแซ่บแซ่บก่อนมาเบิ่งดูหน้าตาหน้าตาทานกับข้าวร้อนๆนะคะข้าววิห่อเพิ่งเสร็จแล้วค่ะเสร็จโอ้ยข้าวร้อนข้าวร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนข้าวร้อนๆส้มตำมาเด้อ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 พี่น้องแมวเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวทั่วโลกมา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 เสร็จแล้วเสร็จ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 แล้ววิตัดคลิปไม่เป็น <laughs> ทำเป็นขั้นเป็นตอนทำคลิปดิบๆนี่แหละป๊าดคือเหม็นคือนัวแต่น้ำปลาร้าก็นัวสตอก็เหม็นก็จะผัดสตอแต่มันแพงไปนี่แหละซื้อมา300ได้หยุมเดียว <laughs> ก็ยังคุยกันอยู่ว่ามะละกอก็แพงอะไรก็แพงที่เมืองนอกเงินหาพันพอเต็มถุงมาแหละวิ่งกลับบ้านเลยนะคะไปเลยค่ะไปสวยกันเลยไปสวยปลาทูไหมถ้าเอาใส่อย่างนี้มันจะเปื้อนไหมนี่หน้าก็คอหักเลยฮะปลาทูเอาตัวหนึ่งไปก่อนนะคะตัวนั้นเผื่อมันไม่หมดเราก็เอาไว้อุ่นอีกเนาะวิวิก็อยู่คนเดียวหรือว่าใครอยากได้วิ่งมาเลยค่ะ <laughs> วิ่งมาเลยนะคะจะทำให้เป็นชุดๆตำถาดปลาทูวิวิจองหัวจองหัวใครอยากได้ตัวก็เอาไปเลยป๊าดมาเด้อมาเด้อข้าวเหนียวกับก้องบักใหญ่ร้อนๆมาเลยค่ะพูดไม่ได้แล้วมันยั่วยั่วยั่ว <laughs> น้ำลายมันฟงกระเด็น <laughs> มาเลยค่ะมาเลยค่ะปลาทูทอดส้มตำสดๆนี่โรยด้วย ผักกระถินไม่ใช่สตอสิสตอฟักใหญ่ <laughs> สตอนะคะ ผัดสตอก็อร่อยนะคนทางใต้เขาทำน้ำพริก กะปิน้ำพริกสตอนะคะ มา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 เลยเพื่อนใครอยากชิม หรือว่าใครอยากได้มาเลย Vivi จะเอาให้กินไม่หมดหรอก <laughs> พี่ดูนี่ว่าอะไรนะคำคำมีแต่ทำกับข้าว Vivi กินอยู่แล้วซะนะโอ้ยเนาะ มาเลยมาเลยมาเลยแซ่บแซ่บกินแปลกตุตุ มาเลยค่ะ